การตัดและการเซาะร่องเป็นงานหลักที่อุตสาหกรรมโลหะการต้องเจอ และในปัจจุบันยิ่งต้องพบกับความท้าทายจากโจทย์ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นวัสดุประเภทต่างๆ ที่ยากต่อการตัด อุปสรรคในการเข้าถึงตำแหน่งการตัด ความลึกและความแคบของชิ้นงาน รวมถึงการตัดชิ้นส่วนที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งการเอาชนะความท้าทายเหล่านี้ ต้องอาศัยทั้งเทคโนโลยี และเครื่องมือที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสิวเดียกสอนนำ Content Creator จาก ToolMakers.co ขณะนี้คุณกำลังรับชม SuperSource รายการแนะนำสินค้าอุตสาหกรรม ในคลิปนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักเครื่องมือตัด Multi-f-grip ค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับเทคโนโลยีการตัดและการเซาะร่องแบบใหม่ ที่สำคัญก็คือความสามารถในการผสานเข้ากับเครื่องจักร NC CNC และ Machining Center รุ่นใหม่ๆ ที่มีอัตราป้อนสูงได้อย่างลงตัว งานตัดในยุคปัจจุบันต้องแข่งขันสูง ทั้งในเรื่องของต้นทุน ความเร็ว ความแม่นยำ รวมถึงยังต้องรองรับการผลิตแบบปริมาณน้อยๆ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้ผลิต Machine Tool ต้องพยายามออกแบบเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อรองรับความต้องการแบบเฉพาะเจาะจงเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด แต่ก็ต้องรองรับงานได้หลากหลายพอสมควรนะคะ เพราะงานแต่ละแบบเนี่ยมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องหลายมิติ ตั้งแต่การเลือกกำลังของเครื่องจักรชนิดของวัสดุที่ถูกตัด กัด เซาะหรือกลึง ระยะความลึกที่ต้องตัด อัตราการป้อน และความเร็วตัด ทั้งหมดนี้นะคะก็ได้สร้างความท้าทายให้กับผู้ผลิตไม่น้อย ดังนั้น iscar ซึ่งเป็น Tech Company ที่ทำการวิจัยพัฒนา Cutting Tool ระดับโลก จึงช่วยลดภาระให้กับผู้ผลิต ด้วยการจัดหาเม็ดมีดที่เหมาะสมกับงานแต่ละงานมากขึ้นค่ะ โดยนำเสนอนวัตกรรมเครื่องมือตัดที่สามารถทำงานร่วมกับ Machine Tool รุ่นใหม่ๆได้ทุกรุ่น เพื่อประสิทธิภาพการผลิตที่ยอดเยี่ยม พัฒนาการแก้ปัญหาการตัดและการเซาะร่อง ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด รูปทรงเม็ดมีดหลากหลาย พัฒนาอัตราการคายเศษและเกรดคาร์ไบด์รองรับชิ้นงานที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และตอบสนองต่อความต้องการที่มีความซับซ้อนค่ะ และวันนี้เรามาทำความรู้จัก Multi-f-grip ชุดเครื่องมือที่มีเทคโนโลยีเพื่อการตัดและการเซาะร่องแบบใหม่ ที่สามารถทำงานผสานเข้ากับ Machining Center รุ่นใหม่ๆ ที่มีอัตราป้อนสูงได้อย่างลงตัวค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนค่ะว่า Multi-f-grip เนี่ยเป็นเครื่องมือที่เหมาะสำหรับงานตัดเพลาหรือสำหรับการตัดชิ้นงานที่มีขนาดใหญ่ได้ถึง 120 มิลลิเมตรในทุกอุตสาหกรรม และถ้าหากถามว่าการตัดชิ้นงานที่มีขนาด 120 มิลลิเมตรด้วยเม็ดมีดเพียงเม็ดเดียวเนี่ยมีความพิเศษยังไง ก็ต้องบอกว่า เพราะว่ามีเพียงน้อยแบรนด์เท่านั้นค่ะที่สามารถจะทำได้ และนี่ก็ได้กลายเป็นเอกลักษณ์ที่มีความโดดเด่นของ iscar ที่ไม่มีใครเหมือนค่ะ Multi-f-grip ได้ปฏิวัติการออกแบบเครื่องมือตัดให้มีประสิทธิภาพการผลิตที่สูงขึ้น ด้วยระบบที่ประกอบด้วยบล็อกเครื่องมือที่แข็งแรง ซึ่งบรรจุแผ่นมีดเบรดทรงสี่เหลี่ยมแบบ4ช่องบรรจุ ง่ายต่อการติดตั้งและใช้งาน ช่วยประหยัดเวลา และที่สำคัญสามารถติดตั้งกับเครื่องจักรได้ทุกประเภท รวมถึงเครื่อง Multitask และ Machining Center แบบแกน X โดยไม่จำเป็นต้องมีการตั้งค่าใดๆ โดยในบล็อกเดียวกันสามารถติดตั้งได้ทั้งแผ่นมีดเบรดสำหรับเม็ดมีด Tang-f-grip และ Do-Grip ค่ะ ระบบ Jet Cut เนี่ยถูกออกแบบให้มีการลำเลียงสารหล่อเย็นเข้าไปในทิศทางที่คมตัดเนี่ยตัดเฉือนชิ้นงานมากที่สุด โดยเฉพาะโลหะที่มีการนำความร้อนสูงๆ อย่างเช่น stainless steel หรือว่าโลหะผสมเนี่ยในบริเวณคมตัดหรือคมกัดเนี่ยก็จะยิ่งมีความร้อนสูงขึ้นค่ะ แผ่นเม็ดมีดเบรดทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งมีระบบป้องกันการสั่นสะเทือนทั้งจากการตัดและการเซาะร่อง ซึ่งจะช่วยให้การตัดมีความเสถียรขึ้นนั่นเองค่ะ เมื่อพูดถึงการลดเวลาในการตัดก็จะรวมถึงการกัดที่ประหยัดวัสดุด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่น วัสดุที่มีขนาดบาร์ 120 มิลลิเมตรสามารถตัดด้วยเม็ดมีดขนาด 3 มิลลิเมตรเพียงเม็ดเดียว ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยการจะตัดวัสดุที่มีขนาด 120 มิลลิเมตรเนี่ยจะต้องใช้ slitter ที่มีเม็ดมีดหลายเม็ด และยังต้องใช้เฉพาะกับ Milling Machine เท่านั้นค่ะ ซึ่งใช้เวลาติดตั้งและดูแลรักษามากกว่า แต่ก็มีข้อดีก็คือมีใบใหญ่กว่าเลยตัดได้เร็ว ด้วยเหตุผลข้อนี้จึงทำให้ Multi-f-grip เนี่ยช่วยประหยัดต้นทุน และมีการติดตั้งที่ง่ายขึ้นค่ะ เพราะเม็ดมีด HF หรือ High Feed ที่ทำงานได้ด้วยอัตราป้อนสูงถึง 0.4 มิลลิเมตรต่อรอบ การออกแบบเม็ดมีดที่ดีจึงสามารถลดอัตราการสึกหรอของเม็ดมีด และลดปัญหารอยตัดบนผิวงาน แล้วถ้าช่องบรรจุเกิดความเสียหายล่ะคะจะทำยังไง ไม่ยากค่ะ เพราะเราสามารถหมุนแผ่นเบรดไปยังช่องบรรจุใหม่ จะทำให้คุณไม่ต้องเสียเวลาในการตั้งค่า center ใหม่ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีคุณสมบัติอื่น ๆ ที่เราไปหาคำตอบมาค่ะ ก็คือ Multi F Grip เนี่ยมีระบบการจับยึดเม็ดมีด ที่ถูกออกแบบมาให้มีความแข็งแรง สามารถรับแรงกระแทกได้สูง จึงทำให้เม็ดมีดมีอายุยาวนานขึ้นค่ะ มีเทคโนโลยีการคายเศษที่มีความสำคัญต่อการตัด เพราะจะทำให้พื้นผิวงานเนี่ยสวยงามขึ้น และก็ที่สำคัญก็คือจะทำให้เม็ดมีดเนี่ยมีอายุยาวนานขึ้นเช่นกันค่ะ เราขอแนะนำบริษัท iscar thailand จำกัด ผู้ให้บริการและจำหน่ายผลิตภัณฑ์สำหรับงานโลหะครบวงจร ผลิตภัณฑ์จาก iscar ที่ผลิตโดยบริษัทในเครือต่างๆ นั้น เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับมาตรฐาน ISO 9001 และ QS 9000 จึงสามารถรับประกันในคุณภาพของผลิตภัณฑ์ได้เป็นอย่างดี การันตีด้วยบริการที่ดีเยี่ยม ฝ่ายเทคนิคพร้อมเข้าแก้ปัญหาในงานผลิต เพื่อให้ได้งานที่รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพดีที่สุด และยังสามารถปรึกษาเรื่องการลดต้นทุนในการผลิตได้อีกด้วย อย่าลืมนะคะ ถ้าต้องการงานตัดและงานเซาะร่องที่มีคุณภาพ ช่วยลดทั้งต้นทุนและช่วยลดเวลา และยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตในยุคนี้ ปรึกษา iscar thailand ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดติดตาม YouTube Channel Factory Choice และถ้าคุณสนใจเทคโนโลยีอุตสาหกรรมด้านใด หรือว่าอยากให้เรารีวิวสินค้าประเภทไหนนะคะ ก็พิมพ์แสดงความเห็นกันเข้ามาใต้คลิปนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆ ผ่านทางเว็บไซต์ FactoryEasy.com แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ